สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมาสอนแชร์ลิงก์ใน YouTube เข้าไปในไลน์ของเรานะครับผม ลืมแนะนำตัววันนี้ผมก็มาอยู่กับช่อง คิวเมอร์ ที วี นะครับผมนะก็อย่างที่บอกครับตั้งแต่ต้นคลิปนะผมจะมาสอนแชร์ลิงก์เข้าไปในไลน์นะครับแบบไม่ต้องกด กดลิงก์แชร์ลิงก์อะไรมากมายนะครับก็ กดเข้าไปที่ช่องเรานะครับ นะ ถ้าใครที่อยากแชร์ช่องเรานะสมมติผมอยากแชร์ช่องผมนะครับไปเข้าไลน์ของผมนะหรือไลน์ ของเพื่อนผมต่างๆนะครับ ผมจะ แชร์เป็น intro ของผมนะเนี่ย intro ไม่ไม่ใช่ intro ผมหรอกครับผม ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ผม คลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อนะ เนาะไม่ตัดต่อเลยนะครับก็ให้เรากดไปที่แชร์นะครับ นะกดไปแล้วนะ ก็เราจะมีหลายตัวเลือกนะที่เราแบบเป็นแอปนะ ก็สามารถแชร์ไปตั้งหลายอย่างได้เลยครับแต่ผมจะมาแชร์ เป็นไลน์นะครับนะ
มีพี่คนหนึ่ง
กดเข้าไปที่ไลน์เลยนะ
สิบกว่าปีออกไปเมื่อวาน
ก็คลิปนี้จะไม่ตัดต่อบอกแล้วนะครับ โอเคแล้วก็หาคนที่เรา
น้อย ไว้เนื้อต่ำใจต่อมใจ
จะ เลือกเป็นอันนั้นนะครับ ไปหนึ่งนะ
ที่ว่าจะมีผลงานเกรด A
<coughs> นี่
C D อะไรพวกเนี้ย
อ่า
ทำงานมาดีตลอดสิบกว่าปี สักเต็มตัวนะแต่แกนิสัยดี
อืม โอเค
แต่อีกคนนึงมาทำงานแค่ปีกว่าไอ้เหี้ยได้เกรดเท่ากันนะที่ดู
ผมก็จะ ให้ผมนั่นเองนะครับ โอเคเนาะกดเลยเนาะจึ๊บ
แกก็เลยออกเมื่อวาน
ส่งไปยังห้องแชทนะครับ อ่า นี่ผม
แล้วงานไม่ค่อยทำด้วยนะ
อันนี้คือผมลองส่งมาแล้วไง ก็ให้เรากดแชร์ลิงก์แบบนี้เลยครับปิ้งนะครับ นี่ผมก็จะเป็น
เขาเรียกอะไรนะ
ลักษณะ แบบนี้นะครับ
ลายปากกา
intro ของ
อ่า
ดูเองครับ ก็เนี่ยมันจะมีแชร์ลิงก์ใน YouTube ผมก็กดเข้าไปเนาะ นี่ครับก็สำเร็จ นะครับก็ทำได้ครับ อ่ะลองทำ intro ดูเอาเป็น คลิปอยู่ได้เนาะ อ่าคลิปอยู่ได้นะครับ เอาเป็น อะไรดี อ๋อคลิปนี้เลยละกันนะครับ ก็กดแชร์ผม กดที่ไลค์ แล้วก็กดที่แชทไป ค้นหาเลย อ่าฮะ โอเคตกลงกดไปที่ห้องแชท จุ๊บเนี่ยผม เห็นไหมครับก็คือการส่งลิงก์ก็ง่ายๆครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ